สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมีฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเรื่องของความฝันถือเป็นเรื่องแปลกเพราะในบางครั้งเราก็ฝันเห็นอะไรทั้งที่มีความสุขความน่ากลัวชวนให้หวั่นวิตกว่าความฝันที่เราเห็นนั้นเป็นลางดีหรือลางร้ายกันแน่เรามีคำตอบให้คุณไม่ว่าคุณจะฝันเห็นอะไรอาจเป็นลางร้ายหรือลางดีก็ได้เรามีคำตอบให้คุณแล้วแต่ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันกันฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้ค่ะหลายคนคงเชื่อเรื่องดวงความเชื่อเรื่องนี้เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานทั้งความฝันร้ายๆและความฝันที่ดีฝันเห็นสิงสาราสัตว์บ้างหรืออาจฝันถึงเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำสัตว์ต้วมเตี้ยมอย่างเต่าเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อของความเชื่อเรื่องโชคลาภนอกจากความฝันคุณอาจเห็นเต่าสี่เท้าคลานอย่างช้าๆคุณอาจจับมันมาทาแป้งขอเลขเด็ดหรืออาจนำไปปล่อยเพื่อทำบุญแต่ถ้าคุณเห็นในความฝันล่ะเต่านั้นจะเจอกับอะไรบ้างฝันเห็นเต่าเราขอทำนายว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มากอาจจะยังไม่สำเร็จในทันทีทันใดแต่สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันเอาไว้จะมาแบบฟลุกๆช่วงนี้ชีวิตคุณดูมีความสุขดูมีชีวิตชีวาใครเห็นแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นไปตามคุณจะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งมากมายจะมีความกังวลมากกว่าปกติญาติผู้ใหญ่อาจมีอิทธิพลในหลายๆเรื่องในการตัดสินใจของคุณมิตรรักอาจแปลพักเป็นอย่างอื่นอาจต้องคอยระวังความทุกข์ยากจากคนที่อ่อนวัยกว่าการเงินการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนงานโยกย้ายสายงานหรือได้รับอะไรที่แตกต่างจากเดิมจากที่เป็นอยู่ธุรกิจการค้าในช่วงนี้อาศัยการเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอต้องรู้จักใช้กลยุทธ์อื่นๆบ้างจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเรื่องของงานและได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีคนโสดอดใจรอหน่อยเพราะช่วงปลายปีนี้มีแววว่าจะได้โคแก่มาเป็นคู่จะต้องระวังเรื่องความรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทางคุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีนะคะคุณควรลดความขี้หึงลงบ้างในช่วงนี้เพราะมีโอกาสทำให้คุณเลิกลากับคนที่คุณรักได้ง่ายมากบอกแล้วว่าเต่ามาคู่กับโชคลาภและเรื่องของการขอหวยขอเลขเด็ดขอโชคเลขเด่นคือเลขสี่เลขรองคือเลขห้าเลขเด่นนำโชคคือเลขสี่สาม สี่ห้า ศูนย์ห้าสี่ สามสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า และสี่หกห้าค่ะความฝันเป็นเรื่องราวของการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นฝันจะดีหรือร้ายอาจไม่ใช่ตัวที่กำหนดชีวิตคุณทั้งหมดแต่เชื่อไว้บ้างก็ดีไม่เสียหายฝันที่ว่าร้ายอาจกลับกลายเป็นเรื่องราวดีๆในอนาคต อย่าลืมนะคะถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อเรื่องเร้นมุมลับช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับงวดนี้รวย